สวัสดีครับ พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE และก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้วันนี้พี่ดนัยขอมาเอาใจช่างอู่ซ่อมรถนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่ดนัยจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม อุปกรณ์ที่ครบวงจรที่สุดในการเปิดอู่ซ่อมรถนะครับ ซึ่งทาง HARDWAREHOUSE ของเราก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่จะเปิดอู่ซ่อมรถนะครับ เข้ามาสัมผัสการเลือกซื้อการช้อปปิ้งเครื่องมือที่จะใช้ในอู่ซ่อมรถที่ HARDWAREHOUSE นะครับก็อยากให้เข้ามาครบและจบในที่เดียวโปรเจกต์คลิปอู่ซ่อมรถเนี่ยพี่ดนัยจะทำหลาย EP หน่อยนะครับ เพราะว่าอยากเจาะลึกในแต่ละอุปกรณ์ที่มีใน HARDWAREHOUSE ส่วนคลิปนี้จะแนะนำภาพรวมกันก่อนนะครับ แน่นอนครับทาง HARDWAREHOUSE ของเราเนี่ยได้มอบความสะดวกสบายและมองเห็นถึงจุดบกพร่องที่มันจะเกิดขึ้นในการซื้อสินค้า ในการทำงานของอู่ซ่อมรถที่แต่ละท่านเนี่ยต้องเสียเวลาในการวิ่งไปหลายที่เพื่อซื้ออุปกรณ์มารวมกัน ทาง HARDWAREHOUSE ของเราจึงได้จับและก็เลือกซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างมาไว้ในที่ที่เดียวให้ช่างอู่ซ่อมรถเรียบร้อยแล้วครับ ข้อดีคือการซื้อของที่ HARDWAREHOUSE เนี่ยเราได้ความสบายใจนะครับ เพราะทาง HARDWAREHOUSE เราทราบดีนะครับว่าการค้นหาอุปกรณ์สำหรับรถเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องซับซ้อนและเหนื่อยล้าในบางครั้ง เราจึงเลือกสินค้าที่ให้มันครบวงจร สามารถเลือกซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดได้ในที่ที่เดียว โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปซื้อที่อื่นเพิ่มเติมนะครับ ให้ยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การซ่อมบำรุงของรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งรวมไปถึงอุปกรณ์ทำความสะอาดรถยนต์ หรือว่าความปลอดภัยต่างๆ เรามีครบครันที่นี่เรียบร้อยแล้วครับ รวมไปถึงทีมงานมืออาชีพนะครับ เฉพาะทางแต่ละอุปกรณ์ที่เราจำหน่ายเรามีผู้แนะนำยกตัวอย่างเช่น สีพ่นรถยนต์เนี่ยเราก็มีของนิปปอนตอนนี้น่าจะครบทุกรุ่นแล้วนะครับ และก็สีไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆเนี่ยเรามีครบหมดแล้ว สามารถเข้ามาเลือกซื้อที่เราได้เลย เรามีทีมงานให้คำแนะนำและบริการหลังการขายเนี่ยได้ครบครันครับ ทุกครั้งที่เข้ามา HARDWAREHOUSE นะครับ ลูกค้าจะได้การรับบริการที่ดีและก็เป็นกันเองจากพนักงานมืออาชีพของเราเอง และเรายังสร้างประสบการณ์ที่แตกต่าง เพราะว่า HARDWAREHOUSE ของเรามุ่งมั่นที่จะให้ประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ทันสมัยและสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้มากที่สุดแก่ลูกค้าทุกท่าน การที่เราตั้งใจนะครับที่จะเป็นแหล่งรวมสินค้าไว้ในที่ที่เดียวของกลุ่มช่างซ่อมรถเนี่ยหรือว่าอู่รถยนต์เนี่ยนั่นก็เพราะอยากสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นั่นเอง พี่ดนัยเรียนเชิญนะครับ มาพบความคล่องตัวและครบวงจรที่ HARDWAREHOUSE ที่จะทำให้ประสบการณ์การช้อปปิ้ง การเปิดอู่รถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับช่าง โดยที่สินค้าของเรามีประจำการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาสามารถสอบถามได้เลย ทุกแผนกทุกสาขาเรามีพนักงานคอยบริการนะครับ และทางเรายังมีบริการจัดส่งสินค้าหนักให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านด้วย เพราะเราเข้าใจช่างอย่างมืออาชีพนั่นเอง อย่าลืมมาแวะชมและแวะช็อปกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยขอกำลังใจนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง แล้วคลิปหน้าพี่ดนัยจะพาไปดูคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ